สวัสดีครับผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดทุกคนครับวันนี้ผมจะขอนำทุกคนมาอยู่ในตอนเรื่องเล่าของผีพนัน ผีพนันคืออะไรผีพนันก็คือตอนที่พวกเรามีเงินในบัญชี พวกเราน่ะโอนเงินไปเล่นกับเว็บพนัน แล้วในจังหวะนั้นตัวเราโดนกิน แล้วก็ไม่ยอมแพ้ หัวร้อนใจร้อน เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ นี่คือคำว่าผีพนัน มันเข้าสิงแล้ว มันไม่ยอมแพ้ แล้ววันนี้มันก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งอยากจะเอาเรื่องราวของตัวเอง หรือผีพนันเคยเข้าสิงในครั้งล่าสุดเลยนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ พวกเราฟังแล้วพยายามเตือนสตินะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น คุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ จะมีหลักไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณโอนไปเล่น แล้วในตอนนั้นน่ะคุณมีอาการของผีพนันอยู่หมดนะครับ ถ้าไม่อยากเสียใจ ถ้าไม่อยากร้องไห้ก็เลิกวันต่อวัน และก็อย่ามีเงินในบัญชีนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ย้ำนะครับ นี่คืออาการของผีพนัน สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมชื่อทิน นี่ชื่อจริงๆนะครับ อายุ สามสิบหก ปีอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับในเดือนมีนาคม ปี สองห้าหกแปด ผมมีเงินในบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ฟังดีๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อย บาท ผมมีความสุขมาก เข้าดูยอดเงินบ่อยมาก เพราะตัวของผมไม่เคยมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้มาก่อนครับ พอถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าหกแปด ฟังดีๆนะครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ผมอยากกินส้มตำ ข้าวเหนียว ไก่ย่าง ก็เลยได้ไปซื้อในร้านประจำแห่งหนึ่ง ราคาส้มตำ สี่สิบ บาท ข้าวเหนียว สิบ บาท ไก่ย่างอีก สี่สิบห้า บาท ทั้งหมดรวมเป็น เก้าสิบห้า บาท ผมสแกนจ่ายครับ พอกลับมาห้อง ผมก็จัดการกิน อย่างอร่อยอร่อยครับ เงินในบัญชีก็มี ของก็ได้ซื้อ ข้าวก็ได้กิน ทุกอย่างลงตัวมากครับ พอกินเสร็จแล้ว ผมก็ดูโทรศัพท์ หนังตาก็หย่อน และก็ได้เผลอหลับไปสักพักหนึ่งครับ พอตื่นขึ้นมา ผมมีอาการอยากฝาก อยากเติม อยากหาค่าอาหารคืน โดยมีความคิดว่าไอ้เงิน เก้าสิบห้า บาท ถ้าเราเติมเข้าไปเล่นสัก สี่ถึงห้าร้อย บาท มันอาจจะฟลุกได้ และแล้วผมก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น ห้าร้อย บาท ปั่นสล็อตวัวกระโดด เริ่มแรกเลย ผมก็ปั่นเบสละ หนึ่งถึงสอง บาท วัวมันก็ถือแต่ถ้วย ไม่ยอมกระโดด ปั่นไปปั่นมาเงิน ห้าร้อย บาท เหลืออยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท หมดครึ่งหนึ่งแล้ว เริ่มหงุดหงิด เพิ่มเบสขึ้น เป็นเบสละ สามถึงห้า บาท วัดกันไปเลย มันก็แจกในเกมบ้าง อย่างได้ก็แค่ สิบ บาทนะครับ เสมอตัวก็ ห้า บาท อย่างขี้เรเลยก็ ศูนย์จุดห้า บาทครับ จนยอดเงินใน user เหลืออยู่ แปดสิบ กว่าบาท วัวมันจึงกระโดดครับ ผมดีใจมากอย่างน้อย กู้ศักดิ์ศรีกลับมาคืนก่อน เอาให้ได้ทุนก่อนวงเล็บ ห้าร้อย บาทนะครับ ภาพจำที่ติดตาเลยก็คือ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะครับ ก้อนทองมารออยู่แล้ว แต่มันก็เปลี่ยนครับ หรือตัวกินอื่นๆที่พอรับได้ก็คือตัวแพงๆนี่แหละ มารออยู่แล้ว แต่มันก็เปลี่ยนอีก จนในท้ายสุด ส้มก็มารอครับ แล้วก็หยุดลงที่ส้ม ปนมากับตัวอื่น เข้าไม่เต็ม ได้มาร้อยกว่าบาท ผมโมโหมาก ยอมรับไม่ได้ จนได้ปั่นเบสละ สิบ บาท หรือ ยี่สิบ บาท จนเงินในยูทหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ยอมหยุด เติมเงินเข้าไปเล่นอีก ครั้งละ สองพัน ถึง สามพัน บาท หวังจะตามทุนให้ได้ แต่แล้วก็ถูกกลโกงของมัน วัวจะกระโดด แต่ก็ไม่กระโดด ถึงกระโดด แต่ก็ไม่เข้าตัวแพงให้ และสุดท้ายก็หมดเหมือนเดิมครับ ผมหัวร้อนมากครับทีนี้ ก็เลยได้เติมเงินเข้าไปเล่น ครั้งละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ปั่นเบทละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทไปเลย เล่นไปหงุดหงิดไปสู้กับมันอย่างเดียวเหงื่อออกมากคุมสติไม่อยู่หมดแล้วเติมหมดแล้วเติมนี่ไงครับอาการของผีพนัน จนถึงเวลา หกโมงยี่สิบแปดนาทีก็คือ สิบแปดจุดสองแปด น.นะครับ เงินที่เคยมีในบัญชี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับเหลืออยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ผมเสียใจมากด่าตัวเองว่าทำไมไม่หยุดทำไมต้องสู้ความคิด จะเอาแค่อาหารคืน แต่ท้ายสุดเอาเงินแสนแปด ไปแลกกับเงินเก้าสิบห้าบาท ผมมันโง่จริงๆครับพี่อ๊อฟมันบ้าไปแล้ว เงินไม่ใช่น้อยเลยทุกวันนี้ผมก็ยังด่าตัวเองทุกวัน เพราะทำตามใจ ของตัวเองแท้ๆเลย จึงต้องมานั่งทำงาน กินอย่างประหยัด ไปวันๆครับ มีเงินก็ดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่ชอบนะครับ ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับถ้าคุณไม่เลิก ระวังจะมีเรื่องเล่า ผีพนันแบบของผมนะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ สู้ๆครับ จบลงแล้วครับ อาการผีพนัน ในหนึ่งวันของน้องทิน แล้วทุกคนน่ะเคยเป็นไหม มีอยู่หลายคนมากในไลน์ของผมเนี่ย ได้โทรคุยกับผมบ้าง แล้วก็พิมพ์มาหาผมบ้าง ว่าผมมีเงินในบัญชีอยู่พันแปด หรือห้าพันหรือหมื่นกว่าบาท เติมเข้าไปเล่น อยากจะหาค่าน้ำหรือค่าบุหรี่หรือค่าเหล้า ผลสุดท้ายเล่นไปเล่นมาตัวเองก็หมดนะครับ บุหรี่เหล้า หรือของกินของใช้อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้แพงเลย ถ้าเราพร้อมที่จะใช้เงินในบัญชีของเรา กดมาซื้อมันก็จบ แต่ไม่ครับ มันไม่ใช่ความคิดของนักพนัน นักพนันส่วนใหญ่ถ้าตัวเองมีเงินในบัญชีเนี่ยจะมีความคิดแบบนี้ครับ คือสมมติถ้าเติมเข้าไปร้อยสองร้อยเนี่ย ใช้ความสามารถของตัวเองอาจจะ มีความเป็นไปได้ อาจจะได้กำไรมากกว่านี้หรือไม่ ได้กำไรมหาศาล หลักสองสามพันอะไรประมาณนั้นเนาะ ให้พวกเราจำเอาไว้อย่างนี้นะครับ พวกเราทุกคนเนี่ย เติมเงินเข้าไปเล่นกับเว็บพนันเนี่ยร้อยสองร้อย ในจังหวะนั้นอ่ะ พวกเราสู้กับมัน เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเสีย ทีนี้มันมีเวลาครับ เวลามันเล่นนานมาก ทีนี้เราก็มีภาพจำอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นบาคาร่า ไพ่ใบสุดท้ายจะได้หรือไม่ได้ เราได้บ้างมันได้บ้าง แต่โดยรวมแล้วเราเสียแล้วเราก็หมด สล็อตก็เหมือนกัน scatter จะมาหรือไม่มา ถึงมันมาให้เราแต่เราก็ขาดทุน โดนมันกินและแล้วก็หมด อ่ะหมดด้วยกันทั้งคู่ แล้วผมถามหน่อย พวกเรามีชั่วโมงเล่นกับมันนาน แล้วเงินร้อยสองร้อยเราหมด ประกอบกับพวกเรามีเงินในบัญชี ผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนจะหยุดไหม ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะ คงให้คำตอบกับผมว่าไม่หยุดครับพี่อ๊อฟ ยังไงผมก็เติมไปเล่นต่อ แล้วทีนี้แหละครับ ผมเคยพูดบอกทุกคนเสมอว่า คนเล่นพนันทุกคน ถ้าสงสัยมีอาการหัวร้อนใจร้อน หรือผีพนันเข้าสิงจะเริ่มจากอะไร จะเริ่มจากน้อยไปหามาก รอบแรกเติมแค่ร้อยสองร้อยแต่รอบต่อไปอาจจะห้าร้อย พอรอบที่ห้าร้อยหมดก็จะเป็นรอบละพัน พอรอบละพันหมดก็เป็นรอบละหมื่น รวมถึงรอบละแสนนะครับ โดยรวมมันก็เป็นแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนฟังเรื่องราวของเขาแล้วเตือนสตินะครับ เห็นไหมครับ เงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ย หมดภายในไม่กี่ชั่วโมงเอง เพราะอะไร เพราะอยากได้ค่าอาหารคืนนะครับ ค่าอาหารก็คือส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวเนี่ยมันแค่เก้าสิบห้าบาทเอง แต่น้องเอาเงินแสนแปด มาแลกนะครับ เล่นไปเล่นมาก็หัวร้อนใจร้อนผีพนันเข้าสิง และในท้ายสุดเงินในบัญชีของตัวเองจากแสนแปดก็เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ สบายไอ้วัวกระโดดไปเลยนะครับ มันอยู่ของมันเฉยๆ แต่ตัวของน้องเองก็ไปเฉียดเข้าไปใกล้ และความเป็นจริงก็โอนเงินเข้าไปเล่นแบบไม่มีทางแก้ไขเลยนะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ สู้ต่อไปเลิกวันต่อวันนะ ดูยอดเงินในบัญชีของตัวเองให้ดี ถ้ายอดเงินในบัญชีของตัวเองมีมากกว่าศูนย์ก็มีโอกาสที่พร้อมจะหวนกลับไปเล่นพนันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องทำให้ได้นะครับ เพื่อตัวเราและก็ครอบครัวของเรานะครับ สู้ต่อไปครับผม โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิป ความในใจหรือผีพนันของน้องทินไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ